ไปมันก็จะเป็นฟังนั้นเนาะฟังนี้มา,า่อไรเนาะคู่สุดดีคนต่อไปได้เกตเจ้าของรถทีมใหม่เลข A020 GoPro 3 4 2 9เนะนาะพอสบงความยินดีด้วยเจ้าของรถ A020 เนาะหมายลนะิทะเบียน GoPro 3 4 2 9เนาะทานถึกรางวัลเด้ออ่าสลาซิดเนาะพระวมาพึ่นตัวอยู่ เู่ซโชดีคนต่อไปเนาะได้แก่เจ้าของรถที่นี้หมายเลขเอศูนห้ก้าต่อสองห้าห้้น่าจเป็นโตโยต้าซูปราสีแดงเนาะแสดงความดีดีเละเจ้าของเลขเอศูนหต่อสองห้าห้้ศมาแล้วเนาะแสดงความดีดีเลย 哎。哎哎